ขันเมื่อพุ่มนั้นไหวอยู่อันว่าเด็กได้กระทำแล้วซึ่งเสียงอันว่าบุรุษนั้นคิดแล้วว่าอันว่าเสียงเป็นราวกะว่าเสียงแห่งเด็กย่อมเป็นดังนี้ขึ้นเฉพาะแล้วโดยข้างข้างหนึ่งเห็นแล้วซึ่งเด็กนั้นผู้มีจิตยินดีแล้วว่าอันว่าบุตรอันเราได้แล้วดังนี้พาเอาไปแล้วอันว่านางกาลีไปแล้วสู่สำนักของเศรษฐีผู้อันเศรษฐีนั้นถามแล้วบอกแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นผู้อันเศรษฐีกล่าวแล้วว่าอันว่าเจ้าจงไปอันว่าเจ้าให้แล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์จงนำมาซึ่งเด็กนั้นอีกดังนี้ได้กระทำแล้วอย่างนั้นเมื่อเศรษฐีกระทำอยู่ซึ่งกรรมนี้ด้วยซึ่งกรรมนี้ด้วยนั่นเทียวอันว่าเด็กเติบโตแล้วอันว่าคำว่าอันว่าโคสกะดังนี้นั่นเทียวเป็นชื่อของเด็กนั้นได้เป็นแล้วอันว่านายโคสกะนั้นปรากฏแล้วแก่เศรษฐีลาวกะอันว่าหนามที่ในตาอันว่าเศรษฐีไม่อาจแล้วแม้เพื่ออันแลดูตรงครั้งนั้นว่าเศรษฐีคิดอยู่ซึ่งอุบายเป็นเหตุตายแห่งนายโคสกะนั้นไปแล้วสู่สำนักของบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อผู้เป็นสหายของตนถามแล้วว่าอันว่าท่านจักฉาบทาซึ่งเตาในการไรดังนี้กันเมื่อคำว่าอันว่าเราจักฉาบทาซึ่งเตาในวันพรุ่งดังนี้อันสหายนั้นกล่าวแล้วว่าถ้าอย่างนั้น อันว่าท่านรับแล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์นี้จงกระทำซึ่งการงานอย่างหนึ่งของเราดังนี้ อันว่าสหายนั้นถามแล้วว่าข้าแต่นายอันว่ากรรมอะไรดังนี้อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่าอันว่าอวชาตบุตรคนหนึ่งของเรามีอยู่อันว่าเราจักส่งไปซึ่งบุตรนั้นสู่สำนักของท่านครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าท่านยังบุตรนั้นให้เข้าไปแล้วสู่ห้องตัดแล้วด้วยมีดอันคมกระทำให้เป็น ท่อนน้อยท่อนใหญ่ใส่เข้าแล้วในตุ่มพึงเผาในเตาอันว่าพันแห่งทรัพย์นี้เป็นเช่นกับด้วยการกระทำซึ่งสินจ้างแห่งท่านย่อมเป็นอันว่าเราจะกระทำซึ่งกรรมอันควรแล้วแก่ความเป็นกรรมอันเราพึงกระทำแก่ท่านให้ยิ่งในภายหลังอีกดังนี้อันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้ ต่อไป เป็นประโยคเก็ง อันว่าเศรษฐียมคนให้ร้องเรียกแล้วซึ่งนายโคสกะในวันรุ่งขึ้นส่งไปแล้วด้วยคำว่าแน่พ่ออันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้ออันเราสั่งบังคับแล้วซึ่งการงานอย่างหนึ่งในวันวาน อันว่าเจ้าจงมาอันว่าเจ้าไปแล้วสู่สำนักของบุรุษนั้นจงกล่าวอย่างนี้ว่าได้ยินว่าอันว่าท่านยังการงานอันบิดาของข้าพเจ้าสั่งบังคับแล้วในวันวานจงให้สำเร็จดังนี้ดังนี้ อันว่านายโคสกะนั้นรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้ได้ไปแล้วอันว่าบุตรของเศรษฐีนอกนี้เล่นอยู่ซึ่งขลุบกับด้วยเด็กทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งนายโคสกะนั้นผู้ไปอยู่ในที่นั้น ร้องเรียกแล้วซึ่งนายโคสกะนั้นถามแล้วว่าข้าแต่พี่อันว่าท่านจะไปในที่ไหนดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเราถือเอาแล้วซึ่งข่าวสารของบิดาจะไปสู่สำนักของผู้บุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อดังนี้ อันนายโคสกะนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าข้าพเจ้าจักไปในที่นั้นอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านี้ชนะแล้วซึ่งคะแนนมากกะข้าพเจ้า อันว่าท่านชนะตอบแล้วจงให้ซึ่งคะแนนนั้นแก่ข้าพเจ้าดังนี้ อันว่านายโคสกะกล่าวแล้วว่าอันว่าเราย่อมกลัวต่อบิดาดังนี้อันว่าบุตรของเศรษฐีกล่าวแล้วว่าข้าแต่พี่อันว่าท่านอย่ากลัวแล้วอันว่าข้าพเจ้าจักนำไปซึ่งข่าวสารนั้นอันว่าข้าพเจ้าเป็นผู้อันเด็กทั้งหลายมากชนะแล้วย่อมเป็นอันว่าข้าพเจ้าย่อมมาเพียงใดอันว่าท่านจนชนะตอบซึ่งคะแนนเพื่อข้าพเจ้าเพียงนั้นดังนี้ได้ยินว่าอันว่านายโคสกะเป็นผู้ฉลาดในการเล่นซึ่งขลุบย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นอันว่าบุตรของเศรษฐีนั้นหน่วงเหนี่ยวแล้วซึ่งนายโคสกะนั้นอย่างนี้ อันว่านายโคสกะแม้นั้นกล่าวแล้วกับบุตรของเศรษฐีนั้นว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านไปแล้วจงกล่าวกับบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อว่าได้ยินว่าอันว่าการงานอย่างหนึ่งอันบิดาของข้าพเจ้าสั่งบังคับแล้วในวันวานอันว่าท่านยังการงานนั้นจงให้สำเร็จเถิดดังนี้ดังนี้ส่งไปแล้ว